สวัสดีครับพี่น้องป้องปายไทยอีสานครับ แฟนเพจที่เข้าชมรายการครับ วันนี้ทีมล่านักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ไปหาอาวุธมาแล้วครับ ทางรัตนบุรีครับ สีเสียงดังก้องทางบนแล้วว่ามองรัตนบุรีครับ เตรียมตัวสิลงหาล่าแล้วครับ นักล่าลำน้ำเสียวใหญ่สิลงหาล่าเสียวนะครับ หารายการครับพี่น้องครับ วันนี้ 60 40 45 35 ครับ ทุกประเภทครับ 70 90 ครับ ตกเข้าไปหัวละ 700-800 นะครับ ติดตามครับพี่น้องครับ เฮาเตรียมโตสิลงเสียวแล้วครับ หาล่าปลาล่าหยังแล้วครับ จากทีมล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ติดตามครับพี่น้องครับ แต่ว่าอาวุธของเฮาครบมือเลยครับ เริ่มไปนะครับ 40 50 ตาครับ 60 50 ตาครับ 35 50 ตา 70 50 ตา 45 50 ตาครับ 80 50 ตา ทุกประเภทครับ อาวุธเนี่ย แต่ว่าเน้น 40 นะครับ เป็นหลักเลยครับ หารายการครับ หาชนิดครับ พี่น้องเตรียมลุ้นนะครับ เป็นไดน้อ ปลาทางเสียวเฮา บาดเป็นตามีรุ่นใดนะครับ รุ่นใดทุกประเภทจัดนะครับ ติดตามนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ต่อไปเป็นการล่าเริ่มขึ้นแล้วครับ รายการล่าของนักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ